สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Rebirth นะครับ สำหรับใน part นี้เราจะพาไปชมระบบกิลด์การล่าบอส MVP แล้วก็การเล่น KVM League กันนะครับ พร้อมกับ trick เล็กน้อยในการเล่น KVM ด้วยนะครับ โดยเกม Ragnarok Rebirth เป็นเกมแนว MMORPG ทรี ดี นะครับ ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจากทาง Gravity แล้วก็เป็นเกมแรกที่สามารถสลับการเล่นแบบแนวตั้งและก็แนวนอนได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเล่นเกม Ragnarok Rebirth ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับเรื่องแรกมาดูการเข้าร่วมกิลด์แล้วก็การสร้างกิลด์นะครับ โดยเมื่อเราสร้างตัวละครเข้าเกมมาแล้วก็เล่นเกมไปสักพักนะครับ จะสามารถเข้าร่วมกิลด์กับเพื่อนๆได้ วิธีการเข้าร่วมกิลด์ก็คือให้เข้าไปที่เมนูระบบนะครับ แล้วก็เลือกไปที่กิลด์จากนั้นก็เลื่อนหาว่าเราจะเข้ากิลด์ไหน หรือว่าเพื่อนเราอยู่กิลด์ไหนก็ไปเข้าร่วมกับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าจะสร้างกิลด์เองก็ได้ครับ โดยให้คลิกไปที่ก่อตั้งกิลด์ด้านล่างขวานะครับ ซึ่งในการสร้างกิลด์จะต้องใช้วัตถุดิบสองอย่างก็คือใช้ตัวของหินกิลด์ Imperium นะครับ แล้วก็เงินเซนี สามแสน โดยหินกิลด์ Imperium สามารถมาซื้อได้ที่ร้านของชำนะครับ อย่างในเมืองพอเทล่าจะชื่อว่าผู้จัดหาของชำซิลินนะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะมีหินกิลด์ขายอยู่ราคา สามแสน เซนีนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินอีก สามแสน ในการสร้างกิลด์โดยสรุปแล้วนะครับ ก็คือต้องใช้เงินทั้งหมด หกแสน เซนีนะครับ ประโยชน์ของกิลด์หลักๆแล้วใน Ragnarok Rebirth เนี่ยจะเอาไว้จัดหาปาร์ตี้นะครับ อย่างเช่นการจัดตี้ไปล่าบอส MVP หรือว่าการจัดตี้ไปลง KVM League นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเข้ามาดูรายชื่อสมาชิกได้ แล้วก็จัดฟิลเตอร์ได้ตามความต้องการเลยนะครับ สมมุติว่าในปาร์ตี้เราขาดพีทอยู่ ก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ในกิลด์เพื่อจัดเรียงตามอาชีพนะครับ แล้วก็มีอาชีพพีทคนไหนที่ออนไลน์อยู่แล้วก็ชวนไปเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ อย่างเช่นไปตีบอส ไปลง KVM หรือว่าล่าบอสจันโลหิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการล่าบอส MVP นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากำลังจะไปล่าบอสตัวใดตัวหนึ่งอยู่ สมมติว่าผมเข้าไปที่เมนู MVP นะครับ แล้วก็เห็นว่าบอสมิเทสเนี่ยใกล้จะเกิดแล้ว ผมก็สามารถพิมพ์ในกิลด์แล้วก็ชวนคนในกิลด์เนี่ยมาเข้าตี้ด้วยกันได้นะครับ ไม่ต้องไปแข่งหาปาร์ตี้จากหน้าโลกด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่กิลด์ที่ active ก็อาจจะได้คนที่มีความ active เช่นเดียวกันด้วยนะครับ อย่างเช่นเลเวลสูงหรือว่ามีของที่พร้อมล่าบอสแล้วนะครับ นอกจากนี้เมื่อบอสเกิดแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากำลังหาบอสอยู่แล้วเราหาไม่เจอ เราก็สามารถขอ location จากคนในกิลด์ได้ว่าบอสเนี่ยอยู่ channel ไหน หรือว่าถ้าเกิดเราเจอแล้วเราก็สามารถแบ่งปันบอกกับคนในกิลด์ได้เช่นเดียวกันว่าบอสอยู่ที่ channel ไหนนะครับ ยกตัวอย่างในหน้าจอก็คือตอนนี้มิเทอยู่ที่ channel สองนะครับ ผมก็สามารถพิมพ์บอกคนในกิลด์ได้ว่าตอนนี้มิเทอยู่ที่ channel สอง แล้วก็บอก location ว่าอยู่ประมาณตรงไหนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ การบอก location บอสหลายๆคนจะอ้างอิงตามตัวเลข Num Lock ในคีย์บอร์ดนะครับ อย่างในคลิปก็คือตัวไอคอนบอสอยู่ที่บริเวณด้านขวาล่างของแผนที่นะครับ ก็อาจจะพิมพ์บอกว่าอยู่ตรงเลขสามก็ได้ เพราะว่าอิงตาม Num Lock แล้วเนี่ยมันอยู่ตรงเลขสามของแผนที่นะครับ โดยตอนล่าบอสถ้ารู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันละลานตาเกินไปนะครับ ก็สามารถกดปิดได้นะครับ โดยเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปแท็บที่สองที่เป็นคำว่าพื้นฐาน แล้วก็ปรับตรงจำนวนคนในหน้าจอเดียวกันให้น้อยๆ หรือว่าจำนวนเอฟเฟกต์ให้น้อยๆนะครับ ตอนล่าบอสจะได้ไม่ lag มาก แล้วก็เอาไว้ดู skill ของบอสได้ด้วยนะครับ พอบอสใช้บาง skill ที่มันสามารถทำให้เราตายได้เนี่ย เราก็จะได้เดินหลบได้นะครับ โดยในการล่าบอสแนะนำว่าให้มาเป็นตี้นะครับ เพราะว่ามันส่งผลต่อรางวัลของเราด้วยนะครับ รางวัลหลักๆที่ได้จากการล่าบอสก็คือตัวของเหรียญฮีโร่นะครับ เมื่อเราสังหารบอสได้แล้วก็เดินเข้าไปเก็บของนะครับ ก็จะได้ตัวของเหรียญ Hero Medal ซึ่งจำนวน Medal จะเยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความมีส่วนร่วมของปาร์ตี้เรานะครับ ยิ่ง damage ของทีมเราสูงเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลที่เป็นของ rare ของบอสแต่ละตัวด้วยนะครับ สำหรับการแลกของจาก Hero Medal นะครับ เราสามารถเปิดกระเป๋าแล้วก็จิ้มไปที่ตัวเหรียญแล้วก็กดไปยังได้เลยนะครับ ระบบก็จะพาไปหา เอ็น พี ซี ผู้จัดหา MVP นะครับ เราสามารถเอาเหรียญ Hero Medal จากการ drop จากบอส MVP นี่นะครับ ไปแลกกล่องสุ่มอุปกรณ์ต่างๆ ได้ อย่างเช่นกล่องที่ชื่อว่า Fearless Gear เนี่ยนะครับ จะเป็นอุปกรณ์เลเวลสามสิบ ซึ่งพอเปิดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นการสุ่มอุปกรณ์ที่เป็น tier ระดับพื้นหลังสีขาว สีเขียว สีม่วง หรือว่าสีรุ้งนะครับ โดยกล่องสุ่มอุปกรณ์เลเวลสามสิบ จะต้องใช้เหรียญ Hero Medal แค่ ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ พอเป็นกล่องอุปกรณ์เลเวลสี่สิบ นะครับ ที่ชื่อว่า Wind Whisper จะใช้เหรียญทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญในการแลกนะครับ ซึ่งก็จะสุ่มอุปกรณ์เหมือนกันนะครับ ทุกประเภทเลย แล้วก็สุ่ม tier ของอุปกรณ์ด้วย แล้วก็ยังมีกล่องของอุปกรณ์เลเวลห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ ด้วยนะครับ และสังเกตเห็นไหมฮะ จะเห็นว่ามีหีบสุ่มอุปกรณ์ Legend ด้วยนะครับ ก็คือมันจะสุ่มอุปกรณ์ที่เป็นประเภทสีรุ้งเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องลุ้น tier อุปกรณ์เลยนะครับ ก็คืออันนี้ได้สีรุ้งแน่นอน แต่ว่ายังต้องลุ้นประเภทอุปกรณ์อยู่นะครับ ว่าตรงสายอาชีพเราหรือเปล่า ใช้ สองหมื่นแปดพัน เหรียญฮีโร่ในการแลกเลยนะครับ ต่อมาเป็นการแลกของประจำวันหรือว่าประจำสัปดาห์นะครับ การล่าบอส MVP ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับแต้ม Active ประจำวันนะครับ ซึ่งสามารถมาเปิดกล่องต่างๆได้ แต้ม Active ประจำวันจะเป็นเหรียญโปลิงสีเงินนะครับ พอรวบรวมจนถึง หนึ่งร้อย แต้มก็จะได้ตัวของเพชรแดงด้วยนะครับ เอาไปช้อปปิ้งหาของอัปเกรดตัวละครต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจรายสัปดาห์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่เราต้องล่าบอสให้ครบจำนวนตามที่กำหนด หรือว่าทำ quest อื่นๆด้วยอย่างเช่นการล่า mini boss หรือว่าการทำคอมมิชชั่นนะครับที่เป็น quest รายวัน โดยภารกิจรายสัปดาห์จะได้เป็นเหรียญโปลิงสีทองมานะครับ ซึ่งแต่ละสัปดาห์จะรวบรวมได้มากสุดถึง หนึ่งร้อย แต้มเช่นเดียวกันนะครับ สมมติว่าถ้าเก็บรวบรวมถึง ยี่สิบห้า แต้มจะได้เป็นเซนีหลักแสนกว่าเลย ที่ ห้าสิบ แต้มจะเป็นเพชร Seal Off ทั้งหมด เก้า อันนะครับ เอาไว้จับ monster มาเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับเรานะครับ ส่วนที่ เจ็ดสิบห้า แต้มจะได้เป็นเพชรแดง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย เลยนะครับ และที่ หนึ่งร้อย แต้มจะเป็นชิ้นส่วนกล่องฝึกสัตว์เลี้ยงนะครับ นอกจากการแลกของประจำวันหรือประจำสัปดาห์แล้วนะครับ เราควรจะทำ quest เพื่ออัพ level pass ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า level pass เนี่ยจะให้ของรางวัลที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดตัวละคร เงินเซนี หรือว่าเพชรแดงเอาไว้ซื้อของจากร้านค้าต่างๆนะครับ ซึ่งภารกิจของ quest pass เนี่ยก็จะมีทั้งแบบรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะครับ ยกตัวอย่าง quest ก็อย่างเช่น Chamber of Commerce ก็จะเป็นการส่งออเดอร์นะครับ หรือว่าการอัปเกรดแล้วก็การออฟแมวเนี่ยก็จะเป็น quest ประจำวันของ season pass ด้วยนะครับ quest รายสัปดาห์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ควรพลาดเพราะว่าจะได้ อี พี ของ pass เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในทุกสัปดาห์ที่เป็นวันอาทิตย์เนี่ยควรมาเช็คก่อนว่าเราทำ quest รายสัปดาห์ครบแล้วหรือยังนะครับ ยกตัวอย่างรางวัลที่แจ่มๆนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเติมบัตร pass แบบเกียรติยศด้วย ถ้าเราขยันทำ quest ทุกวันทุกสัปดาห์แล้วก็อัพเลเวลพาสจนถึงเวลสามสิบ จะได้ชุด costume หนึ่งชิ้นด้วยนะครับ และที่แจ่มกว่านั้นก็คือถ้าเกิดอัพเวลพาสจนถึงเวลสี่สิบ จะได้กล่องเลือกการ์ดบอสหนึ่งใบด้วยนะครับ แบบเลือกได้ด้วยนะฮะไม่ใช่สุ่มนะครับ ดังนั้น quest ประจำวันกับ quest ประจำสัปดาห์ของ season pass ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันนะครับ และเรื่องสุดท้ายพามาดู trick การเล่น เค วี เอ็ม กันบ้างนะครับ โดย เค วี เอ็ม จะเป็นการต่อสู้แบบ สี่ วี เอส สี่ นะครับ แล้วก็จะเปิดทุกวันเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ในแต่ละวันจะมีรางวัลพื้นฐานให้เรารับทั้งหมด ห้า ครั้งต่อวันนะครับ ดังนั้น เค วี เอ็ม เนี่ยควรมาลงทุกวันด้วยนะครับ ไม่ต้องลงเต็มเวลา สอง ชั่วโมงก็ได้ครับ ลงแค่ ห้า ครั้งเพื่อรับรางวัล daily ก็ได้นะครับ สำหรับ trick แรกในการเล่น เค วี เอ็ม ก็คือถ้าสมมติว่าของเราเนี่ยพอๆกับทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเราอยากมีความได้เปรียบเล็กน้อยในการเอาชนะฝั่งตรงข้ามก็ให้กินอาหารด้วยนะครับ โดยแต่ละเมืองจะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าผู้จัดหาอาหารเหมียวนะครับ จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ขายอาหาร buff ให้กับตัวละครของเรานะครับ โดยอาหารแต่ละประเภทสามารถใช้เงินซีนีซื้อได้โดยตรงเลย แล้วก็อาหารบางอย่างจะปลดล็อกตามระดับเลเวลของตัวละครด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอาหารที่บวกพลังโจมตีก็อย่างเช่น Potato and Marlin Stew นะครับ เป็นอาหารที่บวกพลังโจมตีกายภาพ หรือว่าตัวของ Dragon b e c h e l l y จะบวกพลังโจมตีเวทมนต์ ถ้าเราเป็นสาย damage ก็ให้กินอาหาร buff ให้ตรงสายอาชีพของเรานะครับ โดยระยะเวลาของอาหารที่กินเข้าไปจะอยู่เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กิน stack กันไม่ได้ ก็คือครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วปุ๊บก็ค่อยกินเพิ่มนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการลง เค วี เอ็ม แบบเต็มเวลา สอง ชั่วโมงเลยนะครับ ก็อาจจะกินอาหาร หนึ่ง ทุ่มรอบหนึ่งแล้วก็ สอง ทุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับอาหารสามารถกิน สอง ประเภทพร้อมกันได้นะครับ สมมติว่าเรากินอาหารที่บวกพลังโจมตีกายภาพเข้าไปแล้ว ก็ยังสามารถกินอาหารที่เพิ่มพลังป้องกันเข้าไปอีกหนึ่งชั้นได้นะครับ แล้วก็ยังมีอาหารขั้นสูงกับ scroll ที่กินเข้าไปได้อีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาหารขั้นสูงก็จะเป็นอาหารที่แบบเพิ่ม crit defense เพิ่ม crit damage หรือว่าเพิ่ม flee เพิ่มฮิตนะครับ อ่ะผมลองซื้ออาหารที่บวก crit damage มากินทับซ้อนอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่นะฮะก็คือถ้าเกิดเรากินอาหารทั้งหมด สาม ชิ้นก็จะมีทั้งหมด สาม buff เลยนะครับ ทั้งโจมตีป้องกันแล้วก็บวก critical damage กินให้เรียบร้อย สาม buff เลยก่อนจะเข้า เค วี เอ็ม นะครับ trick ที่สองในการเล่น เค วี เอ็ม ก็คือในตี้ควรจะมีพระสักหนึ่งคนนะครับ ซึ่งก็ควรจะมาจากการที่เราเนี่ยจัดปาร์ตี้เองมากกว่าการจับคู่อัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าใครกังวลว่าจะหาไม่ได้ก็ลองประกาศหาจากหน้าโลก หรือว่าลองประกาศหาจากในกิลด์ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดตี้ไม่มีพระนะครับ การฟื้นฟูเลือดเนี่ยจะมาจากการเสริม potion เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถ heal เลือดได้ทันนะครับ ดังนั้นก็ควรจะมีพระมาคอย heal เลือดให้กับเราได้ด้วย ไม่งั้นทั้งเราทั้งในปาร์ตี้ก็จะตายไวแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวหรือว่าการสื่อสารกันในปาร์ตี้นะครับ อย่างเช่นตัวที่เป็นสาย damage ระยะไกลก็ควรอยู่แนวหลังนะครับ ให้สายประชิดพวก knight หรือว่าพวก blacksmith เนี่ยเป็นแนวหน้าในการต่อสู้นะครับ และในคลิปนี้ก็เป็นการเจาะลึกระบบกิลด์การล่าบอส MVP การเล่น เค วี เอ็ม แล้วก็สิ่งที่ต้องทำรายวันรายสัปดาห์ในเกม Ragnarok Rebirth นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Ragnarok Version Rebirth จะอิงข้อมูลส่วนใหญ่มาจาก Ragnarok Version พี ซี ภายใต้คอนเซปต์ RO We R Back นะครับ ใครที่สนใจเล่นเกม Ragnarok Rebirth ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ